เลน่า
อะไรคะ
สมมุติมี bubble 2 ชิ้นนะ ชิ้นหนึ่งบาทกับอีกชิ้นหนึ่ง5 บาท ชิ้นไหนแพงกว่า 10 บาทหรือ 5 บาทคะ10 บาทแพงกว่าใช่ไหมมามี่เปลี่ยนใหม่ ถ้าอันที่ 10 บาทเนี่ยหนูเล่นได้เป็น 2 อาทิตย์เลย เล่นได้นานกว่า แต่อัน 5 บาทเนี่ยใช้แป๊บเดียวก็หมด 3 ปืดหมดละ อันไหนแพงกว่าคะ อันไหนคุ้มค่ากว่าคะ อันที่เล่นได้เยอะหรือเล่นได้น้อยคะ ที่แพงกว่า
เล่นน้อย
เออเล่นได้น้อยมันคุ้มน้อยน้อยกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าหรือมูลค่าเนี่ยบางทีไม่ได้วัดแค่ที่ราคานะคะ เวลาจะเลือกนะคะว่าจะใช้เงินไปกับอะไรนะ บางทีเราต้องดูหลาย ๆ อย่าง ราคาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ บางทีดูด้วยว่าของใช้งานได้นาน ทนเสียบ่อยหรือเปล่า สามารถเอาไปสอนลูกๆได้นะคะ ถ้าชอบความรู้ทางด้านการเงินฝากติดตามด้วยค่ะที่เพจครูฉัตรนักกฎหมายใจดีค่ะส่วนอีกหนึ่งช่องทางที่ YouTube นะคะฝากกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย